You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ ให้ นักวิเคราะห์ของเราเข้ามาในรายการกัน สวัสดีครับทัน
สวัสดีครับพี่บอมครับ
สวัสดีครับ เชิญเลยครับ เอาสองแม่ลูก ถุงมือยางก่อน
สองแม่ลูกถุงมือยางนะครับ เอาตัวลูกก่อน งบออกมาค่อนข้างจะแย่นะครับ Net Profit เนี่ย 1,840 ล้านนะครับ ลดลงไป 80% year on year แล้วก็ประมาณสัก 60% Q on Q นะครับ ต่ำกว่าที่เราและตลาดคาดประมาณสัก 30-40% นะครับ หลักๆเนี่ยมาจากตัว ASP ที่ลงไปเยอะกว่าที่คาดไว้ใน Quarter 4 นะครับ ตัว ASP ใน Quarter 4 เนี่ยอยู่ที่ 32.4 เหรียญต่อพันชิ้นนะครับ ซึ่งลดไปประมาณสัก 30% Q on Q ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ ตัว Sales Volume เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ประมาณสัก 8% Q on Q นะครับ หลังจากที่ใน Quarter 3 เนี่ยก็มี run ตัวโรงงานใหม่ไป 2 plant นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เข้ามาช่วยบ้าง แต่ว่าพอ ASP ลงไปแบบเยอะขนาดเนี้ย มันก็สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ Revenue ก็ drop ลงไป ตัว Margin ก็แคบลงไปเยอะนะครับ ก็เลยทำให้ ตัว bottom line เนี่ยออกมาค่อนข้างจะไม่ดีนะครับ Full year 2021 กำไรอยู่ 23,700 ล้านบาทนะครับ โตขึ้นประมาณสัก 65% year on year นะครับ ก็มีประกาศจ่ายปันผล 65 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ซึ่งคิดเป็น payout ratio 100% แล้วก็ dividend yield ประมาณสัก 2.2% แต่ว่าถ้าเรารวมกับ ตัว interim ที่จ่ายมาก่อนหน้านี้ ทั้งหมด dividend per share จะอยู่ที่ 4 บาท 65 สตางค์นะครับ คิดเป็น payout 56% แล้วก็คิดเป็น yield ประมาณ 15% นะครับ จะจ่ายวันที่ 19 XD วันที่ 19 เมษายน แล้วก็จ่ายวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เรายังมองเป็น neutral นะครับ target price ปัจจุบันอยู่ 29 บาท แต่ว่าเดี๋ยว เช้านี้เดี๋ยวมีประชุมนักวิเคราะห์ เดี๋ยวน่าจะมีการ ปรับ earning forecast นะครับ เพราะว่าออกมา miss ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ส่งผลไปถึงตัวแม่นะครับ เพราะว่าพอบริษัทลูกกำไรหายไปขนาดนี้ บริษัทแม่ก็แย่ไปด้วยนะครับ ตัว STA กำไรปกติอยู่ที่ 1,740 ล้านนะครับ ลดลง 66% year on year แล้วก็ 54% Q on Q นะครับ น้อยกว่าที่เราแล้วก็ตลาดทำประมาณ 33% นะครับ ตัว กลางน้ำของ STA เนี่ยกำไรลดลงเหมือนกันนะครับประมาณสัก 14% Q on Q นะครับถึงแม้ว่ารายได้จะโต แล้วก็ margin ค่อนข้างจะโอเคนะครับแต่ว่า SG&A มันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับผมเข้าใจว่า 1 คืออาจจะมาจากเรื่อง freight และ 2 อาจจะมาจากเรื่อง เนื่องจากเป็น Q4 อาจจะมี book อะไรพิเศษหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตัว SG&A เนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยมากดดันให้กำไรเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะครับพอรวมกับบริษัทลูกไปแล้วที่ลดลงแบบเยอะมากๆเนี่ย ตัว กำไรโดยรวมมันก็เลยลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ มีประกาศจ่ายปันผลเหมือนกัน65สตางค์เท่ากันนะครับคิดเป็น Payout 62% แล้วก็ Yield 2% นะครับจ่ายวันที่6
19
พฤษภาคมนะครับแล้วก็
จากวันที่6
XD วันที่19เมษายนนะครับ ก็ถ้ารวมทั้งปีเนี่ยคิดเป็น 13% yield นะครับก็สำหรับตัวนี้เรายัง prefer มากกว่าตัว STGT อยู่ดีนะครับเพราะว่าธุรกิจกลางน้ำของเขาผมว่า outlook ค่อนข้างจะดีกว่าตัวถุงมือยางค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวประชุมเช้านี้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกรอบครับ
อืมแล้วทันคิดว่าถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยเขามีเม็ดเงินที่เขากำลังจะเตรียมเปิดโรงงานถุงมือยางใหม่ด้วยถูกไหมที่มันจะค่อยๆเข้ามาเนี่ย มันช้าไปไหมครับจากสถานการณ์แบบนี้แล้วก็ กลัวว่าถ้ามันล้นตลาดออกมาแล้วแล้วโรงงานมันต้องมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตั้งสำรองหรือแบบลดเฟสการผลิตไปอะไรขนาดนั้นเลยไหมครับมันจะถึงระดับนั้นเลยไหมครับ
ผมคิดว่าอาจจะไม่ถึงขนาดตั้งสำรองมั้งครับแต่ว่าเรื่องการขยายเนี่ยมีช้าไปนิดหน่อยครับเพราะดูจาก
อืม
ตัว capacity forecast เนี่ยมีสลิปไปนิดหนึ่งครับ
ได้ครับประมาณนี้อ่ะ เรามาต่อกันที่ตัวSVI กันครับ
ครับสำหรับตัว SVI แป๊บนึงครับ ตัว SVI เนี่ยงบออกมาดีมากนะครับออกมาเมื่อคืนตอน 4 ทุ่มกว่านะครับเรียกได้ว่า ช็อกตลาดนะครับด้วยกำไรที่โตขนาดนี้นะครับ แล้วก็ช็อกผมด้วยเพราะกำลังจะปิดคอมนอนนะฮะก็ quarter 4นะครับตัวกำไรปกติเนี่ยอยู่ที่574ล้านบาทนะครับโตขึ้น4เท่า year on year แล้วก็ 10% Q on Q นะครับก็ beat forecast ของเราแล้วก็ตลาดไปประมาณเกือบๆเท่าหนึ่งนะครับเราทำไว้280กว่าล้านนะครับตลาดทำไว้300ล้านนะฮะ หลักๆเนี่ยมาจากตัว รายได้ที่โตแบบเยอะมากนะครับแล้วก็ margin ที่ ถือว่าดีกว่าที่คาด นิดหน่อยแล้วกันนะครับ ตัว revenue เนี่ยออกมา172ล้านเหรียญนะครับซึ่งโตขึ้นเกือบๆ 30% Q on Q นะครับ ถ้าเรามาแยกดูราย segment เนี่ยตัวที่ drive เนี่ยจะเป็นตัว Industrial Control นะครับซึ่งอันนี้รวมหลายอย่างจะมี Microelectronics แล้วก็มีพวกสินค้าที่เกี่ยวกับพวก High Tech High Tech หน่อยแบบ Cloud พวก Bitcoin อะไรพวกนี้ก็อยู่ในนี้นะครับ หรือว่าไอ้ป้ายอิเล็กทรอนิกส์ก็อยู่ในนี้นะครับ ตัว CCTV ก็โตได้ค่อนข้างดีนะครับสรุปก็คือรายได้มาจากเกือบทุก segment นะครับ แล้วก็ได้ผลประโยชน์จากที่เงินบาทมันอ่อนด้วยนะครับก็เลยทำให้ รายได้เนี่ยโตดีแล้วก็ margin ค่อนข้างโอเคนะครับถ้าเราจำได้ใน quarter 3ปีที่แล้วเนี่ย มีการearnings มันออกมา beat ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีการปรับราคาขายนะครับแล้วมัน book ย้อนหลังของ first half ไปด้วยเข้ามาก้อนเดียวใน
อืม
Q3 นะครับ margin มันก็เลยออกมาค่อนข้างดีมากๆนะครับพอมา Q นี้ margin drop ลงมานะครับเพราะว่า book ไอ้เรื่อง การปรับราคาแค่ของ quarter 4 quarter เดียวนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ารายได้มันโตดีมากเนี่ย แล้วพอ SVI เนี่ยเป็นบริษัทที่ ปกติ U rate อยู่ประมาณสัก 70-80% นะครับ พอ อยู่ประมาณ 80% นะครับพอรายได้มันโตขึ้นได้ขนาดนี้ cost มันแทบจะไม่เพิ่มเลยนะครับ SG&A เพิ่มนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอ top line โต 30% เนี่ยมันแทบจะลง bottom line เลยนะครับก็เลยทำให้กำไรเนี่ยมัน shoot ขึ้นค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าจะมี book เรื่องการปรับราคาน้อยกว่าใน quarter 3ก็ตามนะครับแต่กำไรก็ยังโต Q on Q ได้นะครับตัว margin อยู่ที่ 12.5% นะครับก็โตขึ้น 4 percentage point year on year แล้วก็เทียบกับ Q ที่แล้วเนี่ยลดลงมา 2.6 percentage point นะครับ ก็ going forward เรามอง Q1 ว่ากำไรน่าจะบวก year on year อยู่แล้วและน่าจะบวกเยอะด้วยนะครับแต่ว่า Q on Q น่าจะ drop จาก seasonal นะครับเพราะว่าปกติเนี่ย SVI จะ รายได้จะมาดีช่วงประมาณสัก Q2 Q3 เป็นต้นไปนะครับ ก็เรามีการปรับประมาณการกำไรขึ้นนะครับจาก ประมาณสัก 20% ในปี 2022-2023 นะครับเนื่องจากว่าเราเอาตัวของรายได้ขึ้นนะครับ คือ ในปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาของ SVI ที่ทำให้ รายได้ในช่วง 9 เดือนแรกโดนกดดันเนี่ยมาจากตัว Chip Shortage นะครับเพราะว่าเขาหาของไม่ได้ นะครับแต่พอมาไตรมาส 4 หลังจากที่เราคุยกับทางบริษัทนะครับหลายๆบริษัทเลยทั้ง SVI ทั้ง Delta แล้วก็วันก่อนฟังตัว SMT มาด้วยนะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการแบบปลายน้ำหมดเลยก็เลยคือใช้ชิปเป็น raw material นะครับทั้งหมดเนี่ย message คล้ายๆกันนะครับว่า เขาหาของได้มากขึ้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะยังหายากอยู่ชิปยัง shortage อยู่แต่ว่าเขาจัดการได้ดีขึ้นนะครับเช่นหาซัพพลายเออร์เพิ่มนะครับแล้วลูกค้าก็เริ่มจะปรับตัวในการที่สั่งออเดอร์ล่วงหน้านานขึ้นนะครับบริษัทก็สามารถสั่งชิป สามารถรอได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ Q4 ที่ revenue มันโตขึ้นเยอะๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีผลมาจากตัวของ backlog ที่เกิดขึ้นในช่วง 9 เดือนแรกด้วยนะครับแล้วพอมา Q4 พอหาชิปได้ผลิตได้ ส่งของได้ มันก็เลยทำให้ตัว top line โตขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้บริษัทมองเป้ารายได้ของปี 2021 อยู่ที่ 540 ล้านเหรียญนะครับซึ่ง 9 มันดูเหมือนจะไม่มีนะครับแต่พอมา Q4 โตขึ้นขนาดนี้ก็เลย ชนเป้าเลยนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็คิดว่ารายได้น่าจะโตได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่า1เลยคือมีการ M&A ตัวบริษัท ชื่อโทโฮคุเข้ามานะครับที่เขาซื้อมาตอนปลายปีนะครับซึ่งปีนี้ก็น่าจะเข้ามาเต็มทั้งปีนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ revenue โตได้ประมาณสัก40 ล้านเหรียญละนะครับยังไม่รวมพวก organic growth จาก product เก่าๆของเขาแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่เขาจะได้นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่ารายได้ปีนี้น่าจะโตเกิน 10% แน่นอนนะครับแล้วก็ concern อาจจะเป็นเรื่อง margin คนอาจจะเอ๊ะแล้ว margin มันจะยืนได้หรือเปล่าเพราะว่า ไอ้ margin ที่โตมาดีๆคือเรื่องของการปรับราคานะครับผมคิดว่าก็น่าจะยืนได้นะครับอาจจะ 11% บวกลบนะครับเพราะว่า คือ ผมคิดว่าจะมี คือ SVI มันไม่ได้ปรับราคาเหมือนแบบ KCE หรือ HANA ที่แบบปรับราคาขึ้นไปเลยนะครับอันนี้คือมันไม่ได้ปรับราคา Service แต่ว่าไปคล้ายๆ book ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจาก raw mat เข้ามาอีกก้อนหนึ่งนะครับซึ่งคิดไปคิดมา
อืม
เน็ตๆกันมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับเพราะผลมันเหมือนกันนะครับซึ่งเราคิดว่าปีนี้ก็น่าจะมี book ไอ้ตรงนี้เข้ามาอีกเพราะว่าถ้าราคาชิปราคา raw mat มันไม่ลงมันก็จะมีรายการไอ้ book ตัว ชาร์จ
เข้ามาช่วย
ลูกค้าเพิ่มตรงนี้มาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อืม
margin ระดับแบบ 11% บวกลบเนี่ยน่าเป็น new normal นะครับ บวกกับว่าพอ operation มันดีขึ้นตัว margin มันก็เพิ่มขึ้นด้วยจาก efficiency นะครับก็เราอัปเกรด SVI ขึ้นเป็น outperform นะครับปรับ target price ขึ้นเป็น 9.90 บาทนะครับใช้ PE ที่ 15 เท่านะครับที่มีคือถ้าใครจำได้ก่อนหน้านี้เรามีการ downgrade sector ลงมานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย เราเห็นว่า macro ภาพใหญ่มันมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับเราก็ downgrade ลงมาจากการปรับ valuation multiple ลงนะครับส่วนครั้งนี้ที่อัปเกรดขึ้นเราไม่ได้เอา valuation multiple ขึ้นเลยนะครับเราเอา earning ขึ้น
เอา earning เพียวๆอืม
ใช่ครับเพราะยังมองว่ายังมีความเสี่ยงเรื่องของ macro อยู่ครับ
โอเคได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ตัว S จับตาดูตัว SVI ไว้แล้วกันนะครับงบออกมา beat แบบอย่างมีนัยยะแล้วก็เป็นไตรมาสที่2ถ้าใครจำได้ไตรมาสที่ผ่านมาก็ beat อย่างมีนัยยะนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็น structural change หรือเปล่านะครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางทันมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคมาต่อกันทางพี่ปุ๊สวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนครับ
ครับวันนี้เรามีหลายตัวเลยแต่ขออนุญาต scope มาเป็นตัวปตท.นะครับตัวบางจากแล้วก็ตัว TOP แล้วกันครับ
ครับสำหรับตัวปตท.นะครับงบออกมาเมื่อวานนี้นะครับตอนกลางคืนเนี่ยก็เซอร์ไพรส์เราไป 18% นะครับ สูงกว่าที่เราคาด 18% แล้วก็สูงกว่าที่ consensus คาดเนี่ย 9% นะครับออกมาอยู่ที่ 27,500 ล้านโดยประมาณนะครับดีขึ้น 110% year on year แล้วก็ 17% quarter on quarter นะครับสาเหตุเนี่ยที่งบเนี่ย beat ที่เรา forecast ไว้เนี่ยเพราะว่ามันมี extra income เยอะมากนะครับ book เข้ามาที่ไม่ได้คาดคิดไว้ ยกตัวอย่างเช่นไอตัวเอราวัณ gas shortfall นะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็มี take or pay gain เข้ามาเนี่ย 1,700 ล้านบาทนะครับ ในส่วนของการขายท่อก๊าซในอียิปต์เนี่ยก็ book gain เข้ามา 1,400 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีในส่วนของการ settlement เงินนะครับเกี่ยวกับคดีความกับบริษัท RPCG เนี่ยก็ book gain เข้ามาอีก 1,000 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆกันตรงนี้เนี่ยก็ 4-5,000 ล้านบาทแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย overall เนี่ย งบปี 2021 ทั้งปีเนี่ยออกมาสูงถึง 108,000 ล้านบาทนะครับ โตขึ้น 187% year on year แล้วก็เทียบเท่ากับ 104% ของที่เรา estimate ไว้ทั้งปี นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราดูเฉพาะแก๊สแล้วก็ trading business ที่เหลืออยู่กับปตท.นะครับไม่รวมบริษัทลูกเนี่ยไอตัว earning เนี่ยของเขาเนี่ยลดลงตามที่เราคาดนะครับก็คือ EBITDA เนี่ยของ 2 ธุรกิจนี้เนี่ยลดลง 18% quarter on quarter เหลือประมาณสัก 20,000 ล้านบาทนะครับตรงนี้เนี่ย key หลักๆก็คือเป็น mismatch ของ ตลาดอุตสาหกรรมนะครับที่ราคาขายเนี่ยมันถูกขายตามราคาน้ำมันเตานะครับในขณะที่ต้นทุนแก๊สเนี่ยมันขึ้นตาม pool price นะครับที่เป็น domestic pool price นะครับที่ราคาก๊าซปรับขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ย margin ของธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยมันเลยลดลงนะครับ นอกจากนี้เนี่ย NGV ก็มี loss เยอะขึ้นนะครับจากการที่ช่วยรัฐบาลเนี่ย cap ราคา NGV ไว้ นะครับ โดย Key Subsidiary เนี่ยก็ต่ำกว่าที่เราคาดเล็กน้อยนะครับก็คือ blend มาแล้วเนี่ยต่ำกว่าที่เราคาดประมาณ 10% แต่ว่าพอ effective percentage ที่ปตท.ถือหุ้นเนี่ย คิดเป็นตัวเงินเนี่ยต่ำกว่าที่เราคาดประมาณ 1,200 ล้านเท่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นผลมาจากการ earning ที่ disappoint ของ GPSC นะครับแล้วก็ PTTGC ที่ออกมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าตัวที่มันเป็น positive surprise ก็คือ OR นะครับที่สามารถประกาศงบเติบโตได้ 24% quarter on quarter นะครับ มองไปใน quarter 1เนี่ยเราเชื่อว่างบของปตท.น่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับเพราะว่า inventory gain เนี่ยน่าที่จะ สูงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ extra expense ที่มีหลายรายการเนี่ยนะครับในไตรมาส 4 เนี่ยน่าจะไม่มีนะครับแต่ว่าก็จะ net กับ extra income เช่นเดียวกันนะครับ แล้วในแง่ของ mismatch ของตลาดอุตสาหกรรม ก็จะน้อยลงด้วยเพราะว่าราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะส่งผลทำให้ราคาแก๊สที่อิงกับราคาน้ำมันเตาเนี่ยนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นตามราคาน้ำมันนะครับในขณะที่ต้นทุนในไตรมาสแรกเนี่ย ไม่ได้ต่างจากไตรมาส 4มากนักนะครับ ก็เลยเชื่อว่างบในไตรมาสแรกน่าจะดีขึ้น ประกอบกับมีการจ่าย dividend นะครับ80 ตังค์สำหรับครึ่งปีหลังนะครับคิดเป็น รวมกับ interim ที่ 1.2 บาทเนี่ยทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ 2 บาทต่อหุ้นนะครับคิดเป็น payout ratio ที่ 53% แล้วก็ dividend yield 5% นะครับ ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยก็คือ short term เนี่ย earning น่าจะ improve long term น่าจะถูก re-rate ขึ้นจากธุรกิจใหม่ๆที่ไปลงนะครับเพราะว่าธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็น mega trend นะครับ deserve high valuation เราเชื่อว่า valuation น่าจะ re-rate ได้ใน long term นะครับก็เลยยัง maintain outperform target price 43.1 นะครับสำหรับตัวปตท.นะครับ
โอเคมาต่อกันตัวที่2ครับสำหรับ valuation สำหรับตัว TOP ครับ
สำหรับตัว TOP นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยมีการประกาศนะครับในส่วนของ การมติบอร์ดสำหรับการขายหุ้น GPSC 10.7% นะครับไปให้กับปตท.นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับ detail ของจำนวนหุ้นของการเพิ่มทุนนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นไปตามก่อนหน้านี้ที่เขามีการประกาศมาตอนที่ประกาศซื้อจันทราอาสีนะครับว่าจะมีการขายไอ้หุ้น GPSC ออกมาแล้วก็จะมีการเพิ่มทุนเพื่อจะเอาไป finance ไอ้การซื้อ M&A หุ้นไอ้ตัวจันทราอาสีนี้เองนะครับ โดยในแง่ของ TOP เนี่ยจะ record ไอ้ตัว extra gain จากการขาย GPSC นะครับอยู่ที่ 16,000 ล้านบาทนะครับตรงนี้เนี่ยจะ book ผ่าน P&L ในไตรมาส 2นะครับปีนี้นะครับโดยแบ่งออกเป็น capital gain นะครับอยู่ที่ 8,000 ล้านบาทและอีก 8,000 ล้านบาทเนี่ยจะเป็น investment reclassification นะครับเพราะว่าพอจะ แชร์ของไทยออยล์ใน GPSC ลดจาก 20% เหลือแค่ 10% เนี่ยจะทำให้ถูกไป classify เป็น associate company นะครับเป็น financial investment เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยเขาจะ record เฉพาะ dividend income จาก GPSC เท่านั้นไม่ได้ take equity ด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะ record เข้ามานะครับในไตรมาส 2 ในส่วนของ extra gain โดยในส่วนของการเพิ่มทุนนะครับมีจำนวนหุ้นกำหนดออกมาแล้ว275ล้านหุ้นนะครับ
อืม
ซึ่ง275ล้านหุ้นนี้เนี่ยจะประกอบด้วยหุ้นออกใหม่นะครับประมาณ239ล้านหุ้นแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ over allotment นะครับเพื่อจะ sustain ราคาหุ้นหลังจากที่ มีการเพิ่มทุน นะครับโดย management เนี่ยยัง reiterate ว่าเขาต้องการเงิน 10,000 ล้านบาท นะครับถ้าขายได้ราคาสูงเนี่ยจำนวนหุ้นเนี่ยก็จะไม่เยอะนะครับเพราะจำนวนหุ้น275ล้านหุ้นเนี่ยมันคือ maximum ที่เขาจะออกนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าได้เงินขายได้ราคาดีจำนวนหุ้นก็อาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าขายได้ราคาต่ำแล้วแชร์ทุกอย่างต้องถูกใช้เนี่ยนะครับ Maximum dilution จะอยู่ที่ 11.9% นะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะ นะครับโดย สัดส่วนนะครับ ในการ allotment หุ้นเนี่ย 80% เนี่ยตั้งใจจะให้เป็น right offering นะครับแล้วก็อีก 20% เนี่ยจะให้ new investor นะครับซึ่งมัน imply เป็น right offering ratio เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 10.6 หุ้นท็อปต่อ 1 หุ้นใหม่ นะครับ
อืม
ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลยเชื่อว่า ในช่วงสั้นเนี่ยน่าจะมี คนที่สนใจนะครับที่อยากจะได้หุ้นใหม่เนี่ยเข้าไปไล่ซื้อไอ้ตัวหุ้นท็อปในระยะสั้นได้นะครับก็เลยยัง maintain outperform rating target price 60.8 นะครับเพราะว่า plan ทั้งหมดเนี่ยมันไอ้ overhang ต่างๆเนี่ยมันน่าจะเคลียร์แล้วนะครับในแง่ของการเพิ่มทุนนะครับโดยที่ปัจจุบันเนี่ยท็อปก็ยังเทรดอยู่ประมาณสัก 0.9 เท่า price per book นะครับยังต่ำกว่า 1 เท่า book อยู่ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยถ้า GRM มันฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ในระดับเนี้ย 6-7 เหรียญได้เนี่ยเราเชื่อว่าหุ้นควรที่ได้รับการ re-rate เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนหุ้นเทรด GRM 6 เหรียญเนี่ยหุ้นจะเทรดอยู่ประมาณสัก 1.1 ถึง 1.2 ถ้าหัก dilution ไปเนี่ยมันก็ควรจะเทรด above book ได้นะครับเราก็เลยยัง reiterate ตัว outperform rating นะครับ ครับอันนี้ก็สำหรับ
โอเคครับ
TOP ครับ
มาต่อกันสุดท้ายครับบางจากครับ
ครับสำหรับตัวบางจากนะครับงบออกมา disappoint เรานะครับประมาณ 7% นะครับเอาประมาณ 7% นะครับออกมาที่ 1,760 ล้านนะครับแล้วก็ disappoint consensus ไป 10% นะครับหลักๆแล้วเนี่ยมาจากการ record impairment นะครับที่ไม่ได้คาดคิดไว้เนี่ยประมาณสัก 1,800 ล้านบาท นะครับแต่ถ้าเอาตัวนี้ออกเนี่ย จริงๆ core earning เนี่ยของเขาเนี่ยสูงกว่าที่เราคาดไปเกือบ 3 เท่าตัว นะครับก็คือประกาศ core earning เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,400 ล้านนะครับสูงกว่าที่เราคาดไปประมาณ 1,500 ล้าน ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมาจากธุรกิจ E&P ของเขาเลยนะครับซึ่งได้รับ windfall นะครับมาจากราคาแก๊สในยุโรปที่สูงมากนะครับราคาขายแก๊สในยุโรปตอนนี้เนี่ย31 เหรียญต่อ MMBTU ตัวบริษัท E&P ของบางจากเนี่ยขายเป็น spot เลย 100% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ windfall จากตรงนี้เต็มๆนะครับโดยในไตรมาสแรกเนี่ยเรา expect ว่า earning เนี่ยจะ improve อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่า GRM เนี่ยก็ดีขึ้นนะครับประมาณ 10% นะครับ run rate ก็จะเพิ่มขึ้น 10% นะครับ inventory gain ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ไม่มีในเรื่อง extra expense เกี่ยวกับเรื่องของ impair นะครับแล้วก็ธุรกิจ E&P เนี่ยราคาแก๊สในยุโรปก็ยัง sustain อยู่ในเลเวลสัก 30 เหรียญต่อ MMBTU เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย earning น่าจะ robust มากๆนะครับในไตรมาสแรกนะครับโดยบางจากประกาศจ่าย dividend 1 บาทนะครับสำหรับครึ่งปีหลัง รวมกับ interim อีก 1 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งปีคือ 2 บาท คิดเป็น payout 36%แล้วก็ dividend yield เนี่ยสูงถึง 6.8% นะครับXD อยู่วันที่ 2 นะครับ เรายัง maintain outperform นะครับ target price 31.25 เราเชื่อว่า earning เนี่ยมี upside จากไอราคาแก๊สที่ sustain high นะครับแล้วปัจจุบันเนี่ย บางจากเนี่ยเทรดอยู่แค่ 0.8 0.9 เท่า adjusted price per PBV นะครับซึ่งต่ำกว่าหุ้น โรงกลั่นในประเทศที่เทรดอยู่ประมาณสัก1เท่านะครับเราเชื่อว่าไอตัว earning เนี่ยที่เป็น upside จาก E&P เนี่ยมันไหลลงข้างล่างเลย เพราะว่า cost ส่วนใหญ่มันเป็น fixed cost นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาแก๊สที่สูงเนี่ยจะไหลลงข้างล่าง bottom line เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเปิด upside ให้กับ ในแง่ของ earning ปีนี้ของเรา รวมถึง divestment gain จากการขายหุ้น โรงไฟฟ้าในอินโดนีเซียของ BCPG นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปี 22 เนี่ย impact ของ adder ที่เราคิดว่ามันจะลดลงเนี่ยจะถูก offset โดย upside เหล่านี้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าปี 23 เนี่ยก็ยัง earning ก็ยังจะลดลงเหมือนเดิม แต่ด้วยความที่ว่า earning ปี 22 จะ strong มากเนี่ยเราก็เลยยัง maintain outperform นะครับ target price 31.5 แล้วก็เลือกมาเป็นอีกหนึ่งใน top pick นะครับเป็นธีมสั้นๆสำหรับ trading buy สำหรับตัวบางจากครับ
โอเคครับ ได้ครับพี่ปุ๊ผมขออนุญาตถามหนึ่งคำถามสุดท้ายสั้นๆพองบประกาศเกือบทุกตัวของพี่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็รอบนี้จะเห็นได้เลยว่าฝรั่งเนี่ย fund flow เข้ามาคือตอนนี้เราอาจจะต้องคือเวลาเป็นหุ้นกลุ่มพี่อะผมว่าเราหวังกับ retail ยากในขณะเดียวกันสถาบันปีนี้เขาเน็ตขายมาแบบตลอดทางเลย 5-6 หมื่นล้านเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาหาพระเอกอย่างฝรั่ง foreign flow นะครับที่รอบนี้อาจจะมีการ flow เข้ามาซื้อบ้านเราแล้วพลังงานก็อาจจะเป็นก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น sector แรกเหมือนแบงค์นะครับแต่ว่าถ้าจะซื้อเนี่ยนะครับรวมถึงว่าจะตอบคำถามให้กับนักลงทุนเลยว่าถ้าจะดักทางว่าฝรั่งเขาจะมี flow เข้ามาซื้อหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยพี่ปุ๊มองให้สัก 2-3 ตัวตัวไหนดีครับ
คือก็ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่น พวกปตทปตทสผนะครับ แล้วก็โรงกลั่นใหญ่อย่างไทยออยล์นะครับเพราะว่าหุ้นพวกนี้จะอยู่ในโฟกัสอยู่ในเรดาร์ของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ
อืม อืม ครับ
ไอ้หุ้นตัวเล็กๆเนี่ยอย่างบางจากอะไรพวกนี้ไอ้พวกนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยอาจจะใหญ่ไม่พอนะครับ Market Cap อาจจะใหญ่ไม่พอ
อืม
เพียงแต่ว่าด้วย story ของมันเนี่ย มันน่าจะฟิตกับพวก domestic investor นะครับ local investor ซะมากกว่า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น flow ของ foreign เนี่ยเรายัง stick อยู่กับหุ้นหลัก large cap ครับ
โอเคได้ครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับ สวัสดีครับ